สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูจิรฐารับช่วงนะคะ ในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่นักเรียน จะได้เข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้กัน หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่นักเรียนจะได้เรียนในหน่วยที่สามนี้นะคะ ก็ได้แก่เรื่องพระรัตนตรัย ไตรสิกขา โอวาทสาม พุทธศาสนสุภาษิต หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ และการทำความดีของตนเอง บุคคลในครอบครัว โรงเรียนและในชุมชน เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะ ให้นักเรียน ดูในหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือมาเลยค่ะ เนื้อหาจะอยู่ในหน้า สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนดูในบทเรียนประกอบไปด้วยนะคะ ในเรื่องของพระรัตนตรัยนะคะ พระรัตนตรัยมีอะไรบ้าง เรามาดูภาพที่หนึ่งกันค่ะ ภาพที่หนึ่งก็คือ พระพุทธนะคะ พระพุทธหมายถึงใคร หมายถึงพระพุทธเจ้านะคะ ผู้ค้นพบหลักธรรมและก็เผยแผ่หลักธรรมคำสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม ภาพที่สองคือ พระธรรมนะคะ หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ภาพที่สามคือ พระสงฆ์ หมายถึงบุคคลที่เป็นเพศชาย อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เป็นผู้เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า สืบทอดพระพุทธศาสนา นะคะ ดังนั้นพระรัตนตรัย จึงมีความหมายถึงแก้วอันประเสริฐหรือสิ่งมีค่า สิ่งที่ควรเคารพบูชา สูงสุดในพระพุทธศาสนา สามประการด้วยกัน นั่นก็คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ พระรัตนตรัย ประกอบด้วยแก้วอันประเสริฐสามประการนะคะ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของศรัทธาสี่นะคะ ศรัทธาสี่หมายถึงอะไร ศรัทธาหมายถึงความเชื่ออย่างมีเหตุผล มีสี่ประการด้วยกันนะคะ ประการที่หนึ่ง เชื่อเรื่องกรรม คือเชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ใครที่ทำกรรมดีก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดี ใครที่ทำกรรมชั่วก็จะพบแต่ความทุกข์ความโศกในชีวิตนะคะ สอง เชื่อเรื่องของผลกรรม คือเชื่อว่าทำอย่างไรย่อมได้อย่างนั้น ถ้าเราทำกรรมดีเราก็พบแต่ความสุขความเจริญ แต่ถ้าเราทำแต่กรรมชั่ว ชีวิตก็จะมัวหมองนะคะ ไม่มีความสุขในชีวิต สาม เชื่อว่าบุคคลมีกรรมเป็นของตนเอง คือเชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นจะติดตัวเราตลอดไป อย่างเช่นเราเชื่อว่า ปีนี้ชาตินี้นะคะ เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ชาติหน้าเมื่อเราตายไปแล้ว เราก็จะได้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ หรือจะมีผู้อุปการะเราอย่างนี้เป็นต้น สี่ เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือเชื่อสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ว่าเป็นสัจธรรม และนำคำสอนนั้นไปปฏิบัติ อันนี้ก็คือหลักศรัทธาสี่นะคะ มีอยู่ด้วยเรื่องด้วยกันทั้งหมดสี่ ประการนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระรัตนตรัยนะคะ นักเรียนได้ทราบความหมายเกี่ยวกับพระรัตนตรัยแล้ว ทีนี้คุณครูก็จะมาแบ่งย่อยให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะว่าพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์นั้นมีอะไรบ้างและมีความสำคัญอย่างไร มาดูหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กันเลยค่ะ พระพุทธนะคะ พระพุทธคุณ หมายถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่มีต่อมวลมนุษย์ มีสามประการด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง พระปัญญาคุณ คือคำสั่งสอนที่เกิดจากปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สอง พระวิสุทธิคุณ คือพระพุทธเจ้าทำลายกิเลส เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาด ปราศจากสิ่งมัวหมอง และเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม สาม พระกรุณาคุณ คือความกรุณาของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพุทธศาสนิกชน เพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลส อันนี้ก็คือพระพุทธคุณสามประการนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสอง พระธรรมนะคะ พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หลักกรรม หลักกรรมหมายถึงหลักที่เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญ และสอนว่ากรรมและผลของกรรมมีจริง ผู้ทำกรรมใดย่อมได้รับกรรมนั้นนะคะ กรรม อีกอันหนึ่งก็คือกรรมนะคะ หมายถึงการกระทำที่ขึ้นอยู่กับเจตนา โดยแสดงออกทางกาย วาจา และใจ มีสองประเภทคือ กุศลกรรม และอกุศลกรรม เรามาดูกุศลกรรมและอกุศลกรรมแตกต่างกันอย่างไร กุศลกรรมคือกรรมดี หรือการกระทำที่เกิดจากเจตนาดี เกิดจากปัญญา ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพของชีวิตนะคะ ส่วนอกุศลกรรม หรือกรรมชั่ว คือการกระทำที่เกิดจากเจตนาไม่ดี เมื่อทำแล้วทำให้คุณภาพชีวิตเสื่อมเสีย อันนี้ก็คือกรรมนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือกุศลกรรม หรือเราเรียกว่ากรรมดี กับอกุศลกรรม หรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่ากรรมชั่วนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสาม พระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์คือใคร พระสงฆ์คือชายที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ศึกษาหลักธรรมและปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเผยแผ่แก่ผู้อื่นนะคะ พระสงฆ์นะคะ ก็จะมีการอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ได้ จะต้องมีอายุกี่ปีคะลูก ใครพอจะตอบคุณครูได้บ้างคะ อ่า พระสงฆ์จะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ สามารถอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้ การอุปสมบทถือเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของพุทธศาสนิกชน ซึ่งก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานั่นเองนะคะ และก็เป็นการศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่จะนำมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปนะคะ สอง วัดปฏิบัติของสงฆ์นะคะ วัดปฏิบัติของพระสงฆ์มีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น การเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะเห็นว่าพระสงฆ์แต่ละวัดนะคะ แต่ละรูปก็จะมีการนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไปเผยแผ่ ไม่ว่าจะเป็นในชุมชน ในโรงเรียนนะคะ สอง การศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย อันนี้ก็จะเป็นการศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุ เพื่อที่จะให้มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ หรือการออกบิณออกรับบิณฑบาต นักเรียนก็จะเห็นในตอนเช้านะคะ สำหรับไทยพุทธเราก็จะพระก็จะออกมาบิณฑบาตในช่วงเช้า เรานะคะในฐานะเป็นชาวพุทธ เราก็จะต้องไปทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือวัดปฏิบัติของพระสงฆ์นะคะ ที่อาจจะต้องปฏิบัติในแต่ละวันในแต่ละครั้งนะคะ อันนี้ก็คือที่นักเรียนได้เรียนมาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระรัตนตรัยและก็ศรัทธาสี่ใช่ไหมคะ ในเนื้อหาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ในหน้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันในชั่วโมงหน้านะคะ ก่อนจะจากกันไปนักเรียนอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามคุณครูด้วยนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย